เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Foundation นะครับผมอยู่กับผมเบสนะครับ ซึ่งสำหรับเกมนี้เป็นเกมแนวบริหารบ้านเมืองเนาะ ซึ่งผมก็อยากเปลี่ยนแนวบ้างนะครับผม สำหรับ map ที่ผมจะเลือกเล่นนะครับ ก็จะเป็น map ภูเขานะครับผม เพราะว่าจากความรู้สึกผมว่า map เนี้ยมันค่อนข้างเรียบด้วยแหละบวกกับว่ามีทรัพยากรที่หาได้ง่ายด้วยนะครับผมโอเคมาสร้างกันเลย ระหว่างนี้ก็รอโหลดสักครู่นะครับผมแป๊บเดียวแป๊บเดียว เอาละสำหรับหน้าแรกนี้นะครับ จะเป็นการแนะนำผู้เล่นใหม่นะครับ ว่าเกมนี้มีระบบอะไรอย่างไรบ้างนะครับผม ซึ่งสำหรับผู้เล่นใหม่ก็ลองอ่านดูก่อนก็ได้นะครับผม ก็คร่าวๆนะครับ ก็จะมีเรื่องของการแนะนำพื้นที่แนะนำสิ่งปลูกสร้างเริ่มต้นนะครับผม เริ่มแรกเขาจะให้เราเลือกพื้นที่เริ่มต้นสำหรับเป็นที่หลักในการปลูกสร้างนะครับผม สำหรับผมจะเลือกพื้นที่นี้เลยก็แล้วกัน โอเค หลังจากที่เราเลือกพื้นที่แล้วนะครับ เขาก็จะให้เราสร้างสิ่งที่เรียกว่า Village Center นะครับ คุณจะสังเกตได้จากมุมซ้ายล่างนะครับผมว่าเขาจะให้เราทำอะไรนะครับ เพื่อจะใช้เป็นศูนย์กลางของหมู่บ้านนะครับผม ผมก็จะสร้างไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน หลังจากสร้างไปแล้วนะครับ เราก็จะได้คนมาจำนวน 8 คนนะครับผม ดูได้จากไหน ดูได้จากข้างบนนะครับ บริเวณที่ผมเอาไปวงนะครับผม ต่อไปผมก็จะสร้าง Builder นะครับผม สิ่งปลูกสร้างนี้นะครับ ไว้สำหรับทำเกี่ยวกับการก่อสร้างนะครับ ผมก็จะสร้างไว้ ประมาณตรงนี้แล้วกันนะครับผม หลังจากที่เราสร้างแล้วนะครับ เราก็ต้องใส่คนงานเข้าไปให้เขาด้วยนะครับ เขาถึงจะมาก่อสร้างให้เรานะครับผม 2 คน ต่อไปผมก็จะสร้างอาหารกับบ่อน้ำนะครับ อาหารอย่างแรกที่เราปลดล็อกก็คือที่เก็บเบอร์รี่นะครับผม ผมก็จะสร้างไว้สัก2โรงแล้วกันนะครับ ผมไว้ตรงนี้อันนึง ตรงนี้อีกอันนึงแล้วกัน ต่อไปนะครับ ผมก็จะสร้างโกดังนะครับผม ซึ่งไอ้โกดังเนี่ยสำหรับโกดังนะครับ มันจะไว้สำหรับเก็บพวกไอ้ของสดนะ แล้วก็ตลาดนะครับ จะเกี่ยวกับการซื้อขายนะครับผม เริ่มแรกผมก็จะสร้างไอ้โกดังนี้ก่อนเลยละกัน ผมจะสร้างไว้สัก2อันนะครับ ผมว่าจะเอาตรงนี้ กับตรงนี้ละกัน สร้างเลย แต่อีกอันผมจะยังไม่สร้างนะ ก็สำหรับทรัพยากรเกมนี้นะครับ ก็จะมีไม้หินนะครับผม ไม้เนี่ยในแมปเรามีเยอะอยู่แล้วนะครับผม ทรัพยากรเบื้องต้น แล้วก็มีหินนะครับ มีหิน ส่วนแรกที่ผมจะสร้างเลยก็คือไม้นะครับ ผมว่าจะเอาตรงนี้ปีป่ะนะ หรือว่าเอาไว้ตรงนี้ ขวาดีกว่าผมว่าขวาดีกว่า โอเค ต่อไปนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับหินนะครับผม ส่วนหินนี่ดูง่ายมากเลย ก็จะมีแบบว่าพื้นที่บอกอยู่แล้วว่าตรงเนี้ยคือหินแน่นอนนะครับ ผมก็จะสร้างมันไว้คู่ๆกับโรงเลื่อยไม้เลยแล้วกัน จัดไป ส่วนต่อไปนะครับก็จะมีอีก2อย่างนะครับ ก็คือ ที่ปลูกป่านะครับ ไอ้ส่วนเนี้ยมันจะช่วยแบบ ฟื้นฟูป่าในจุดที่เราตัดไปนะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็น โรงเลื่อยไม้ นะครับผมโรงเลื่อยไม้ ในส่วนนี้เนี่ยก็จะแบบแปรรูปไม้นะครับ จากไม้ซุงมาเป็นไม้แผ่นนะครับ ซึ่งสิ่งปลูกสร้างนี้ถือว่าจำเป็นมากนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้สร้างนะ ผมจะเอาไปสร้างอย่างอื่นก่อนแล้วกันนะครับผม โอเค เอาละสิ่งปลูกสร้างต่อไปนะครับก็คือบ่อน้ำนะครับ ถ้าเรามีเบอร์รี่แล้วเราจะขาดบ่อน้ำไปได้ยังไงใช่ไหมเดี๋ยวนะโอเค ผมก็จะสร้างไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ1บ่อ จัดไป เอาละสิ่งปลูกสร้างต่อไปที่เราจะต้องสร้างนั่นก็คือตลาดนะครับผม ซึ่งในเจ้าตลาดเนี่ยจะช่วยในการกระจายสินค้าของเรานะครับ ไปในเมืองทั่วบริเวณของเรานะครับ ให้ไปอีกจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นจุดที่ว่า คนงานเราจะมาซื้อของด้วยแหละ ผมก็จะสร้างสัก2อันนะครับ สร้างไว้ตรงนี้อันนึง เอ้ยเดี๋ยวผมสร้างผิดด้าน เดี๋ยวขยับก่อน เอาเป็นด้านนี้ละกัน โอเค ผมจะสร้างไว้2อันนะ แบบนี้ โอเค สร้างเลย เอาละ ผมขอเช็คก่อนแล้วกันว่าผมยังไม่ได้สร้างอะไรบ้างนะครับผม สะพานผมยังไม่ได้สร้างนะ รูปปั้น ผมน่าจะสร้างหมดแล้วล่ะ ก็เหลือแค่2อย่างนี้นะครับ ที่ยังไม่ได้สร้างนะ ระหว่างนี้ผมก็จะมาสอนการระบายสีนะครับผม ก็เริ่มจากสีน้ำเงินนะครับ สีน้ำเงินจะเกี่ยวกับพวกการเก็บเกี่ยวทรัพยากรนะครับผม ก็สมมุติว่าถ้าเราเอามันไปทาตรงพื้นที่เบอร์รี่เนี่ย ทุกคนชาวบ้านเราเนี่ยก็จะไปเก็บเบอร์รี่บริเวณนั้นนะครับผม แบบนี้ แต่ถ้าเราเอาไประบายตรงหินนะครับเขาก็จะมาขุดหินบริเวณนี้ แล้วก็ไม้เช่นกันนะครับ ถ้าเราระบายไปเขาก็จะมาตัดไม้บริเวณนี้นะครับผม ผมก็จะระบายไว้ประมาณนี้เลย ส่วนอีกอันนะครับก็จะเป็นการ ฟื้นฟูป่านะครับ แบบว่าให้ชาวบ้านมาปลูกป่าบริเวณนี้นะครับผม ผมก็จะระบายไปประมาณนี้เลยละกัน เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เลย โอเค ส่วนอันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับว่าไม่ให้ชาวบ้านมาเดินทางหรือสร้างสิ่งปลูกสร้างบริเวณนั้นนะครับผม ก็จะเป็นสีแดงนะ ซึ่งผมอาจจะยังไม่ได้ใช้ก็ได้ อาจจะแทบจะไม่ได้ใช้เลยแหละ โอเค ต่อไปเข้าไปในที่เก็บเบอร์รี่นะครับผม โอเค เพื่อที่จะให้เขามาเก็บเบอร์รี่กันเนาะ แล้วก็มันจะมีแปลงอีกสีหนึ่งนะครับ ที่ว่าตอนนี้ยังไม่ได้นะ ก็คือเกี่ยวกับบ้านนะครับ ซึ่งเกมนี้มีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือตรงที่ว่า เราไม่ต้องมาสร้างบ้านทีละหลังให้เขาเองนะครับ เราก็แค่ระบายสีให้เขา เดี๋ยวเขาก็จะมาสร้างบ้านเองนะ โอเค ผมก็จะเพิ่มคนตัดไม้เข้าไปสัก2คนก่อนละกันนะครับ ตอนนี้ เพื่อที่จะให้เขาไปตัดไม้นะ ระหว่างนี้ก็รอนะผม แล้วก็สังเกตจากทางด้านซ้ายล่างนะครับ quest ผมเสร็จรัวๆเลยครับตอนนี้ ก็โอ้ดูดิ เสร็จรัวๆเลย ใน quest นะครับเขาจะบอกว่าให้เราทำอะไรต้องสร้างอะไรนะครับ เขาจะช่วยสอนเราเล่นด้วยแหละ ระหว่างรอนะครับ ผมก็จะไปเช็คว่าผม ระบายพื้นที่ไปครบหรือยังนะ อ่าฮะ ผมก็จะระบายพื้นที่ไม้เพิ่มตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้อีกสักหน่อยนึง แบบนี้ แบบนี้ แล้วก็ตัดขอบนิดนึง ซึ่งระหว่างนี้เราก็รอนะครับ รอสิ่งปลูกสร้างของเราค่อยๆทยอยสร้างขึ้นมาทีละนิดนะครับผม ระหว่างนี้ผมก็จะตัดไปแล้วมาเจอกันอีกทีในช่วงที่เขาสร้างกันเสร็จแล้วแล้วกันเนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาทุกคนนะครับ เอาละ หลังจากที่ผ่านไปสักพักหนึ่งนะครับ ผมก็มาอัปเดตสักหน่อยดีกว่า ก็จะมีนะครับโรงขุดหินนะครับเสร็จแล้ว แล้วผมก็ได้ใส่คนเพิ่มแล้ว2คนนะครับ เขาก็จะมาขุดหินบนบริเวณนี้นะครับผม ต่อไปนะครับจะเป็นตลาดนะครับ ตลาดผมก็สร้างเสร็จแล้ว แต่ว่าผมยังไม่ได้เอาคนเข้านะครับ เพราะว่าไอ้โกดังผมยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ตอนนี้ก็กำลังสร้างอยู่นะครับผม แล้วก็จะมีบ่อน้ำนะครับ บ่อน้ำนี่ บ่อน้ำสร้างเสร็จแล้วนะครับ ระหว่างรอโกดังสร้างเสร็จนะครับ ระหว่างนี้ผมก็จะมาอัปเดตประชากรหน่อยนะครับ ก็สำหรับเมืองนี้นะครับ ตอนนี้ก็มีประชากรอยู่ที่8คนนะครับผม โอเค ตอนนี้โกดังสร้างเสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะทำการ ลดประชากรของ คนเก็บเบอร์รี่ลงแล้วกันนะครับ ลดมา1คนนะครับ เพื่อที่จะมาเป็นคนเก็บของนะครับ วิธีการที่จะให้ชาวบ้านเอาของมาใส่ในโกดังนะครับ เราก็จำเป็นที่จะต้องเลือกสินค้าก่อนนะครับ ว่าจะให้โกดังนี้เก็บอะไรนะครับ ตอนนี้เรามีเบอร์รี่ ผมก็จะให้เขาเก็บเบอร์รี่ไปก่อนแล้วกันเนาะ ผมเตรียมไว้2ช่องนะครับผม โอเคนะครับ คุณจะเห็นว่าเขาเอามาเอาเบอร์รี่จากตรงนี้นะ แล้วก็ไปใส่ในโกดังนะครับผม โอเค มาดู quest กันดีกว่า quest ต่อไปของเราก็คือเขาต้องการให้เราเอาคนเข้ามาใส่ในตลาดนะครับผม ตลาดเหรอ ผมยังไม่ได้เอาคนมาใส่นะตอนนี้ เดี๋ยวผมหาคนใส่ก่อนแป๊บ ผมดูก่อนนะ จะเอาคนอันนี้ไหม หรือว่าจะเอาขุดหิน เอาขุดหินดีกว่าเนาะ ผมเอาคนขุดหินออกก่อนละกันนะครับ แล้วก็มาใส่ใน market นะครับ เพื่อที่จะให้เขามาขายของเนาะ แล้วก็นะครับ เราต้องเลือกสินค้าที่จะขายด้วยนะครับ ตอนนี้เรามีเบอร์รี่อย่างเดียว เราก็ให้เขามาขายเบอร์รี่นะครับผม ตอนนี้ quest เราก็เสร็จแล้วนะครับ แถมเราได้ตังค์มาอีก100บาทด้วย ดูดิ สำหรับ quest ต่อไปนะครับ ก็คือเขาจะให้เรานะครับ ทำให้ประชากรของเรานะครับมีความสุขอยู่ที่ 100% นะครับผม ความสุขของประชากรดูได้จากตรงไหนนะครับ ดูได้จากข้างบนนะครับ ข้างบนที่ผมมาไปชี้นี่นะครับ และเราก็ยังดูได้อีกว่าประชากรของเราต้องการอะไรนะครับผม ซึ่งตอนนี้ประชากรของเราต้องการอาหารนะครับผม แล้วเราก็จะสังเกตได้จากประชากรของเรานะครับ ที่มาซื้อของปั๊บ เห็นไหม ค่าอาหารก็จะลดลงนะครับ นี่แล้วก็รอเขาซื้อไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าค่าความสุขของเขาจะเต็ม100นะครับผม คุณดูดิ ขนาดพ่อค้าไม่อยู่เขาก็ยังมาซื้อกันได้อะ สุดยอดปะล่ะ โอเค ตอนนี้ก็เหลือแค่รอส่วนนี้อย่างเดียวนะครับผม แค่อีกนิดเดียวเราก็จะได้ ค่าความสุข100แล้วครับผม โอเค แล้วก็เต็ม100แล้วนะครับผม ตอนนี้ แล้วก็ดูเหมือนว่าเรายังไม่มี quest ตอนนี้นะครับผม ระหว่างนี้เราก็รอดูสถานการณ์กันไปก่อนแล้วกันเนาะว่าเราจะทำอะไรต่อได้ แล้วก็ผมมาสร้างอันนี้ต่อเลยแล้วกันนะครับ จากที่ผมพักไว้นะ เอาละ ระหว่างนี้เรามาเช็คไอ้การตัดไม้ของเราดีกว่านะครับผมว่าตอนนี้มันเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้ผมแบ่งมันเป็น2ที่นะครับ ก็คือข้างบนกับข้างล่างนะครับ เพราะตรงกลางมันตัดไปออกไปหมดแล้วไง มันไม่เหลืออะไรละ เดี๋ยวผมระบายตรงนี้เพิ่มอีกหน่อยดีกว่า เพราะว่าอนาคตผมก็มาปลูกป่าบริเวณนี้อยู่แล้ว ระบายเผื่อไปเลยแล้วกัน แล้วก็แต่งขอบนิดหน่อย โอเค ประมาณนี้ ตรงนี้อีกนิดนึง โอเค โอ้ ดูเหมือนว่าตอนนี้เรามีคนเพิ่มเข้ามาในหมู่บ้านอีก2คนนะครับผม เหมือนจะมีจดหมายจากราชาถึงเรานะครับผม เหมือนว่าเรามีสิ่งปลูกสร้างใหม่มาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า มีอะไรบ้าง มีวัดนะ มีวัด แล้วก็หลอดไมเนอร์นะครับผม งั้นผมสร้างเลยแล้วกัน ผมว่าผมจะเอาไว้ประมาณตรงนี้ ตรงนี้ว่ะ ในบริเวณนี้แหละ โอเค สร้างเลย แล้วก็สร้างศูนย์กลางนะครับ ไว้ตรงนี้ประตูนะครับ แล้วก็ผมจะสร้างไว้อีกสัก2อันแล้วกันนะครับ ไว้ตรงนี้อันนึง แล้วก็อีกอันนะครับ ไว้ข้างๆกัน ผมจะให้มันลึกไปนิดนึง เหมือนมันเบี้ยวเนาะ มันขยับได้เปล่าวะ ขยับได้ขยับได้นะครับ การขยับของมันก็ขยับทั้งเซตเลยนะ ผมก็เอาประมาณนี้ละกัน แบบนี้ แล้วก็กดสร้างเลยครับผม ต่อไปนะครับ จะมาสร้างวัดกันต่อเลย วัด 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 โอเค ผมว่าจะเอาไว้ประมาณตรงนี้ละกันนะครับผม แล้วก็เอาบ้านมา ผมว่ายังไม่สร้างดีกว่านะครับผม เพราะว่าเดี๋ยวอีกไม่นานผมก็ได้ซื้อพื้นที่ข้างล่างได้แล้วนะครับผม เดี๋ยวผมรอเลยเนี่ย ก็จากแผนที่ผมวางไว้นะครับ ผมว่าจะเอาวัดเนี่ยมาไว้ข้างล่างนะครับผม ไว้ข้างล่างบริเวณตรงนี้นะครับผม แล้วก็ส่วนทางซ้ายทั้งหมดเนี่ยผมจะให้เป็นบ้านนะครับ ในบริเวณเมาส์ที่ผมวงไว้เนี่ยจะเป็นบ้านหมดเลยนะครับผม ส่วนทางขวานะครับ ทางขวาผมจะเอาไว้เป็นพวกโซนเกี่ยวกับอุตสาหกรรมนะครับผม แบบว่าพวกเหมืองแร่เลี้ยงสัตว์อะไรประมาณนี้นะครับผม จากแผนที่ผมวางไว้คร่าวๆนะประมาณนี้นะครับผม อ้อ แล้วก็เหมือนตอนนี้เรามีหัวแปลงใหม่นะครับ ก็คือบ้านนะครับผม นี่แหละที่ผมต้องการเลยล่ะ ผมก็จะระบายไปตรงนี้นะครับ พื้นที่ที่เป็นสีเขียวๆเนี่ยคือพื้นที่ที่แบบว่ามันจะมีประสิทธิภาพสูงมากเลยนะครับผม แล้วก็สำหรับเกมนี้นะครับ มันสามารถขยายพื้นที่ได้นะครับผม มันไม่จำเป็นที่จะต้องเล่นอยู่แค่นี้นะครับผม ว่าเล่นแค่นี้มันก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีแมปใหญ่ขนาดนี้หรอกเนาะ <laughs> โอเคนะครับ สำหรับตอนนี้ผมก็ได้ทำการซื้อที่ดินข้างล่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม ต่อไปผมก็จะมาสร้างวัดเลยละกันนะครับผม ผมจะเอาไว้ประมาณตรงนี้นะ ก็สร้างโบสถ์มาเลย 1อัน แล้วก็มันต้องมีประตูนะครับ มีประตู ใส่ประตูเข้าไป แล้วก็ระฆังนะครับ ส่วนระฆังผมเป็น ระฆังไม้แล้วกันนะครับผม ผมไว้ตรงนี้เลย แล้วก็ทำให้มันสูงนิดนึง แล้วก็กดสร้างเลย โอเค แต่ว่าผมยังไม่สร้างตอนนี้นะครับผม เดี๋ยวสต็อปไปก่อนนะ แล้วก็ตอนนี้ผมก็เหมือนว่าจะต้องมา สร้างโรงเลื่อยไม้นะครับ เพราะว่ามันต้องใช้ไม้แพลงด้วยนะครับ ไม่เหมือนว่าผมจะเอาไว้สักตรงนี้ไหม หรือว่าผมจะไว้ข้างบน ผมไว้ข้างบนดีกว่าเนาะ เอาไว้ใกล้ๆกับโรงเลื่อยไม้เลยนะครับผม แต่ว่าตอนนี้ผมมีปัญหาเรื่องตังค์นะครับ ตังค์ไม่พอนะ ผมจะวางไว้อย่างนี้ก่อนละกันนะ ต่อไปนะครับ เรามาดูการอัปเกรดนะครับผม ก็จะเกมนี้จะมีการอัปเกรดด้วยนะครับ ก็จะมี Warehouse นะครับ แล้วก็ Business Office นะครับ สำหรับเกมนี้นะครับจะมี เหรียญอยู่ 3 ประเภทนะครับผม ก็จะมีเหรียญเกี่ยวกับ คนงานนะครับ คนงานจะเป็นสีเขียวนะครับผม แล้วก็การที่เราจะอัปเกรดได้นะครับ มันจำเป็นต้องใช้เหรียญครับ ในการที่จะใช้ปลดล็อกนะครับผม ต่อไปนะครับจะเป็นเหรียญ สีส้มนะครับ สีส้ม มันจะเกี่ยวข้องกับการทหารครับ ซึ่งผมอาจจะไม่ได้เล่นนะครับ หรือว่าไม่ได้เล่นเลยแหละ เพราะว่าผมไม่ถนัดสายนี้สักเท่าไหร่นะครับผม มันจะเกี่ยวกับพวกการทหารนะ เหรียญนี้ ต่อไปนะครับ ส่วนเหรียญนี้จะเป็นเหรียญเกี่ยวกับศาสนานะครับผม ซึ่งผมแนะนำให้เล่นสายสีเขียวก่อนนะครับ แล้วก็ตามด้วยสายสีฟ้านะ ส่วนสีส้มนะผมอาจจะไม่ได้เล่นให้ดูนะครับ โอเค เรามาปลดเลยแล้วกัน 2 อันนี้นะครับผม หลังจากที่เรา ปลดเหรียญแล้วครับ เราก็จะได้สิ่งปลูกสร้างใหม่ขึ้นมานะครับผม ซึ่งก็คือ warehouse นะครับ ผมจะเอามันไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน แบบนี้ 1 อันนะครับผม สร้างเลย แล้วก็ผมก็จะวางแผนไว้อีกสัก2อันแล้วกันนะครับผม ผมจะเอาไว้ ข้างล่าง ตรงนี้อันนึง แล้วก็ตรงนี้อีกอันนึงแล้วกันนะครับผม ระหว่างนี้ผมมาระบายสีบ้านเพิ่มดีกว่านะครับ ระบายมาข้างล่างนี้เลย นี่นะครับ เพราะว่าตรงนี้จะมีวัดเพิ่มขึ้นมาด้วยแหละ แล้วก็ผมจะเว้นที่ไว้สำหรับอัปเกรดวัดนิดนึง แล้วก็ระบายยาวมาถึงข้างล่างนี้เลย ประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ที่ขุดหินหน่อยหนึ่งละกันนะครับผม ระหว่างนี้เราก็รอตังค์นะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็ตังค์ค่อนข้างน้อยนะครับ เพื่อที่จะมาสร้างไอ้โรงเลื่อยไม้นี่นะครับผม ซึ่งผมตัดสินใจพลาดไปอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือผมเลือกที่จะสร้างพื้นที่ข้างล่างก่อนนะครับผม เพราะจริงๆแล้วอ่ะ ถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆเกมมันจะให้พื้นที่เราฟรีมา1ที่นะครับผม แต่ว่าผมตัดสินใจพลาดนะครับ เลือกที่จะสร้างพื้นข้างล่างก่อนนะครับ จึงทำให้ตอนนี้ไม่มีตังค์ที่จะมาสร้างไอ้โรงเลื่อยไม้นี่นะครับผม วันนี้ก็เลยทำได้แค่รออย่างเดียวนะครับผม ซึ่งบวกกับจำนวนตังค์ที่เราได้นี่ค่อนข้างน้อยนะครับ ก็นะ แน่นอนเลยว่าเราต้องรอนานมากแน่ๆเลย แต่เราก็ทำได้แค่รอนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะตัดมาทีในช่วงที่แบบเรามีตังค์เลยแล้วกันเนาะ โอเคนะครับ ตอนนี้ตังค์เราก็พอแล้วนะครับ ผมก็จะมาสร้างเลยแล้วกันนะครับผม ซึ่งกว่าจะได้นี่ก็รอนานเหมือนกันนะ ระหว่างนี้ผมก็จะให้เขาหยุดสร้างLord Miner แป๊บนึงก่อนนะครับผมเพื่อที่จะมาโฟกัสที่ โรงเลื่อยไม้นะครับผมให้เขามาสร้างโรงเลื่อยไม้นี้ให้เสร็จก่อนเพราะว่าตอนนี้โรงเลื่อยไม้คือสิ่งสำคัญของหมู่บ้านเลยนะครับตอนนี้ว่าเมืองเราขาดนะครับ เพื่อที่จะนำไม้ไปสร้างวัดนะครับเราจึงจำเป็นที่จะต้องให้ความสำคัญกับไอการตัดไม้ก่อนนะครับผม เอาละตอนนี้ก็เหลือแค่รอนะครับสิ่งปลูกสร้างนี้สร้างเสร็จนะครับตอนนี้ก็รอคนงานมาตอกอย่างเดียวนะครับผมอีกนิดเดียวก็จะเสร็จแล้วนะครับผม ส่วน warehouse ตรงนี้นะครับเหมือนจะขาดแค่ไม้ plank นะครับ ไม้ plank อย่างเดียวนะครับก็จะเสร็จแล้ว ผมบอกได้เลยว่าโรงเลื่อยไม้เนี่ยคือปาฏิหาริย์ของหมู่บ้านนะบอกเลย ระหว่างรอนะครับเรามาอัปเดตประชากรในหมู่บ้านเราดีกว่านะครับว่าตอนนี้มีใครทำอะไรบ้างนะครับ มาดูกัน ตอนนี้เหมือนจะไม่มีใครว่างงานนะเอ๊ะหรือมีวะมีนี่ผมเห็นแล้วคนหนึ่งนี่ครับ นี่แหละความหวังของหมู่บ้านนะครับผมจะให้เขามาตัดไม้นี่เลยครับเล็งไว้ละ งานนี่เล็งแล้วผมรอกดใส่เลยเนี่ย นิดเดียวนะครับใกล้เสร็จแล้วนะครับผม โอเคนะครับตอนนี้เสร็จแล้วอ๋อแล้วเหมือนจะได้คนเพิ่มอีก2คนพอดีนะครับผมยัดหมดเลย เอาไปให้หมดเลยครับ โอเคมาอัปเดตสถานการณ์ตอนนี้กันหน่อยแล้วกันนะครับผมก็ผมจะสร้าง warehouse นี้ก่อนนะครับผมแล้วก็ตามด้วย Lord Miner นะครับผม ว่าผมจะได้เอา ไม้นะครับมาเก็บในโกดังนี้ก่อนนะครับผม สำหรับตอนนี้ก็เหลือแค่รอไม้ plank อย่างเดียวนะครับ ก็ตอนนี้นะครับก็จะเหลือแค่เอาไม้ plank มาใส่ ใน warehouse อย่างเดียวแล้วนะครับตอนนี้ ก็ warehouse นี่ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับผมส่วนอันบนนี่เสร็จแล้ว แล้วก็ถ้าเสร็จแล้วผมจะมาทำ Lord Miner ต่อเลยนะครับผมส่วนสาเหตุที่ว่าทำไมผมถึงเอา warehouse ก่อนนะครับเพราะว่าเกมนี้มันมีระบบการเทรดของนะครับผม ก็ดูได้จากนี่เลยครับผมนี่นะครับหน้าเทรดนะครับ อันดับแรกนะครับเราต้องจำเป็นที่จะต้องกด เทรดอันนี้ด้วยการใช้ไม้ plank 20 อันนะครับซึ่งตอนนี้ก็ใกล้จะได้แล้วเดี๋ยวผมก็รอกดเลยแล้วกันนะครับ อีกนิดเดียวนะครับ ผมรอกดอยู่ตรงนี้แหละ ที่รัวๆเลยอีกนิดเดียวนะครับ โอเคนะครับเมื่อเราปลดแล้วนะครับเราก็จะเริ่มเทรดของเขาได้โดยการของที่เขามีขายก็คือน้ำผึ้งนะครับน้ำผึ้งมีกระจกนะครับผมมีเครื่องมือมีเครื่องดินเผานะครับมีแล้วก็ มีปลานะครับมีปลาแล้วก็ถังเปล่านะครับผม ส่วนของที่เขารับซื้อก็จะมีเบอร์รี่นะครับมีเบอร์รี่มีหินแกะสลักนะครับมีไม้ plank แล้วก็ไวน์นะครับผม ส่วนสิ่งแรกที่ผมจะทำการแลกมาก็คือเครื่องมือนะครับผมเครื่องมือ ว่ามันจำเป็นมากเลยในช่วงต้นเกมนะครับผม ผมก็จะเอาไว้สัก50ละกันนะครับ ผมจะซื้อเข้ามาจนกว่าจะมีครบ50นะครับผม แล้วก็ผมจะขาย เบอร์รี่ละกันครับเบอร์รี่เรามีเยอะ กดเป็นสีแดงนะครับแล้วก็ขายจนกว่าจะเหลือ100นะครับเพราะว่าผมคิดว่า100น่าจะพอสำหรับประชากรทั้ง 12 คนของผมนะครับผมคิดว่าผมน่าจะพอนะ100เนี่ย แล้วก็อย่าลืมนะครับเอาคนมาใส่ด้วยนะครับไม่งั้นพวกเขาจะไม่เอาของมาใส่ในนี้นะผมก็ในช่องแรกผมก็จะเอาเป็นอุปกรณ์นะครับ ตามด้วยไม้ ตามด้วยหินนะครับแล้วก็อันสุดท้ายจะเป็น plank นะครับผมไม้ plank หลังจากเราเล่นไปสักพักนะครับเขาก็จะปลดที่ฟรีให้เรา1ที่นะครับผมนี่นะครับที่ผมตัดสินใจพลาดไปที่ว่ามาเลือกซื้อพื้นที่ข้างล่าง ก็ผมว่าผมเล็งข้างบนไว้นะครับผม เพราะข้างบนมันมีทรัพยากรด้วยนะครับมีเบอร์รี่นะอยู่ข้างบน มีเบอร์รี่นะครับ2กองเลยแล้วครับแล้วก็มีหินอยู่ตรงนี้หน่อยนึงนะ แล้วก็พื้นที่ต่อไปนะครับผมจะมาปลดตรงนี้นะครับเอาไว้สำหรับให้สร้างบ้านนะครับผมจะเอาบ้านไว้ข้างหลังด้วยไงแล้วก็เกี่ยวกับพวกการเกษตรนะผมก็จะเอาไว้ข้างบนนี้ด้วยนะครับผมโอเค ก็สำหรับเกมนี้ผมก็ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยครับผมแล้วเจอกัน